โอเคค่ะ นี่จะเป็นแหวนเด็กผู้ชายนะคะ เป็นน้ำเงินนะคะ ชุบด้วยน้ำเงินนะคะ 80% นะคะ มีความทนทานนะคะ เราจะคัดสินค้าอย่างดีให้นะคะ มีทั้งนะคะมรกตไพลินนะคะ ทับทิม ส่วนนี้ก็จะเป็นแหวนสาววัยรุ่นนะคะ ราคาน่ารักมากเพียง 799 บาทนะคะ เป็นเพชร CZ นะคะ มีความระยิบระยับนะคะ สมวัยน่ารักนะคะ ใส่แล้วไม่ผิดหวังค่ะ ไม่ดำนะคะ ยิ่งใส่ยิ่งดูดีค่ะ ต้อนรับรายอนี้นะคะ ลองสั่งดูได้นะคะ ทางเราจะบริการให้เต็มที่ค่ะ น่ารักใส่แล้วน่ารักนะคะสำหรับสินค้าสร้อยข้อมือนะคะ เราจะคัดอย่างดีเลยนะคะ ตรวจสอบว่าน้ำในการชุบทองนะคะ ยังคงเกรดที่เราตั้งเป้าเอาไว้หรือเปล่านะคะ ถ้ายังเป็นเกรดเดิม เราก็ยังใช้สินค้าตัวเดิมนะคะ ส่วนนี้เป็นแหวนตอลอนะคะ เรียกภาษาบ้านๆเป็นเพชร CZ นะคะ อันนี้เป็นแหวนมรกตค่ะ มีความหวานน่ารักในแบบของผู้หญิงนะคะ น่ารักมากนะคะ ทุกๆเช้าเราก็จะมีการถ่ายโอนสินค้านะคะ ต้องเช้าแค่ไหนนั้นเราก็บอกไม่ได้ แต่ทุกครั้งเพื่อให้ได้ดั่งใจของลูกค้านะคะ เราต้องให้เร็วกว่าเวลาที่กำหนดไว้นะคะ เนื่องจากนะคะ คุณแม่และพี่สาวของเรานะคะ ก็ต้อง save แรงด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นเดือนรอมฎอนนะคะ และก็ขอบคุณนะคะที่ลูกค้ายังอยู่กับเรานะคะ รอรับนะคะสินค้าที่ปลายทางได้เลยค่ะ เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังนะคะ ขอบคุณที่ยังอยู่กับเรานะคะ เราขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ และเพื่อเป็นการกระจายสินค้านะคะ เราขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขกับการส่งจ่ายสินค้าให้ลูกค้าในขั้นตอนต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้มีกำไรขอ